ก็สวัสดีเย็นวันพุธนะครับ วันที่3นะครับเดือนเมษายนปี 2564 นะครับผม วันนี้ก็จะพามา ดูสวนข้าวโพดนะครับสวนข้าวโพดอายุ90กว่าวันแล้วนะครับ ก็หยุดให้น้ำแล้วนะครับ วันนี้ก็กะจะมา ทำการเก็บสายนะครับ เก็บสายน้ำพุ่งนะครับเพราะว่าข้าวโพดมันแก่แล้วเราไม่ได้ให้น้ำละ พอไม่ให้น้ำเราก็ต้องเก็บอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ที่เห็นแต่งตัวนี่ก็คือพอดีกลับจากที่ทำงานนะครับ ที่ทำงานเขาให้แต่งชุดแบบนี้นะครับ ให้ใส่เสื้อลายนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับ ผมอันนี้ ก็พอเลิกงานก็ตอนเย็นก็มาดูข้าวโพดกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมาเก็บสายด้วยนะครับ เก็บสายน้ำพุ่งนะครับ ผม เดี๋ยวผมให้ดูข้าวโพดนะตอนนี้เปลือกมันแก่แล้ว เราไม่ต้องไปให้น้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้าวโพด นี่ฮะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะครับ เปลือกมันก็แก่แล้วนะครับ แต่ต้นมันก็ยังเขียวอยู่นะครับ ผม อายุก็90กว่าวันนะครับ ผมก็หยุดให้น้ำนะครับ เป็นฝักข้าวโพดนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ อันนี้ก็พระอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ผมก็ บรรยากาศตอน5 โมงเย็นนะครับ ผม ดู เนี่ยเปลือก มันแก่แล้วนะครับ ถามว่า ตั้งแต่เริ่มปลูกยัน มาถึงตอนนี้ถามว่า โอเคไหมก็โอเคนะครับ ผมพอใจกับผลที่ได้นะครับ แต่ต้องดูตอนเก็บผลผลิตนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ว่าจะได้ถึงคือเป้าหมายผมก็คืออยากจะได้ไร่ละ2 ตันเนาะ แต่ว่า ดูก่อนว่ามันจะถึงไหมนะครับ ใน วันที่ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะครับ ที่คิดไว้ เดี๋ยวผมไปถอดสายน้ำพุ่งก่อน ครับตอนนี้เราก็ ถอดสายออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ ด้านนู้นเลยนะครับ ด้านนู้น ครับยาวมาเรื่อยๆยาวมาเรื่อยๆนะครับ ยาวมาเรื่อยๆจนไปสุดนู่นเลยนะครับ ผม ก็ตอนนี้เราถอดสายน้ำพุ่งเอาไว้ออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังเราก็จะมาทำการเก็บนะครับ วันนี้ก็แค่ถอดไว้ก่อนนะเพราะมันเย็นมีกระเหงื่อออกเลยนะครับโอ้โหเหงื่อซกเลยนะ แล้วก็มันก็ยังดูข้าวโพดนะครับ ที่เขาดูดแล้วมันหล่นนะครับก็ยังได้อยู่วันนี้เดินก็เจอฝักสองฝักอยู่นะ ฝักก็ใหญ่นะครับ ที่ผมเดินอยู่เนี่ย ที่เขาดูดไปแล้วนะครับ อันนี้มันหลุดจากปากรถเกลนะครับ ฝักใหญ่ <laughs> ก็เอาไปไว้ให้ไก่บ้างอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวหาที่นั่งพักก่อนร้อนมากๆเลยเหงื่อออก นี่ขนาดเย็นแล้วนะครับที่เห็นนะ ตะวันตกดินแล้วนะครับ ขนาดตะวันตกดินแล้วแต่ความร้อนนี่ ไม่เบาเลยไม่ผ่อนเลยนะ ที่เพชรบูรณ์นี่น่าจะ40กว่าองศาแล้วมั้ง ที่ <laughs> อื่นไม่แน่ที่อื่นนี่ ไม่รู้ว่ากี่องศาแต่เพชรบูรณ์ตอนนี้ร้อนมากนะครับนี่ขนาดเย็นแล้วผมมาถอดสายเนี่ยเหงื่อเต็มตัวเลยนะ เดี๋ยวจะหาที่นั่งพักนะให้นั่งพักกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่งพักนะมีที่เปนะที่พักของผม เวลามานะผมก็จะมานั่งเล่นตรงนี้นะตรงนี้ผมใต้ต้นไม้ก็จะมีเปอยู่นะ เดี๋ยวหลังจากวันที่ทำการเก็บผลผลิตนะครับวันที่รถดูดเขาเข้ามานะเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูนะว่ามัน จะได้กี่ตันนะครับคือเป้าหมายเนี่ย ผมตั้งไว้ไร่ละ2 ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนั้นมันจะได้ถึงไหมนะครับ นามันมีทั้งหมด3 ไร่นะครับแต่ผมทำแค่2 ไร่ 3 งานนะครับ ก็มาดูกันเดี๋ยววันที่รถลงมาดูดหรือว่าเกี่ยวเนี่ยเรามาดูกันว่ามันจะได้ กี่ตันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันที่รถลงมาดูดนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตหรือว่าจะ ทำคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีนะว่ามันจะได้ตามเป้าไหมนะครับผม ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม